นี่ก็เป็นมุมโปรดของครูนี่นะคะ เวลาจะนั่งทำงานครูนี่ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้แหละก็มีโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็มีไมค์ wireless เอาไว้อัดคลิปเนาะแล้วก็ไมค์สายอะไรก็แล้วแต่ว่าวันนั้นจะใช้อะไร ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ก็ตั้งอยู่ที่โต๊ะอันนี้เป็น softbox แล้วก็ใช้แสงธรรมชาติคือครูนี่หันหน้าออกออกข้างนอกมันเป็นกระจกหมดเลยนะ ข้างหลังกล้องนี่คือเป็นกระจกหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแสงธรรมชาติจะเข้ามาช่วยครูนี่ได้ค่อนข้างเยอะ และก็จะมีโทรศัพท์สองเครื่องเอาไว้เช็คนะคะ และนี่ก็เป็นกระดานค่ะ แล้วก็ปากกาเมจิกเอาไว้สอนพวกคุณเนี่ยแหละ แค่นั้นเอง นี่คือมุมโปรดของครูนี่ที่ชอบใช้จริงๆนะคะ ให้เห็นวิว เห็นบรรยากาศดีๆ เห็นสิ่งแวดล้อมสวยๆ แล้วเราก็จะมีไอเดียคิดดีๆ พอคิดได้เมื่อไหร่คุณนี่ก็กดปุ่มปุ๊บอัดคลิป แล้วก็มาบอกพวกคุณว่า เฮ้ยวันนี้คุณนี่ได้ความรู้อะไรใหม่ๆ ได้สิ่งอะไรที่มันสามารถทำให้คุณเพิ่มยอดขายเสื้อผ้าออนไลน์ของคุณได้ คุณนี่ก็จะอัด แล้วก็จะตัดคลิปที่นี่แล้วก็บอกคุณ แค่นี้เองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณนี่อยากแนะนำคุณแบบนี้ว่า ถ้าคุณอยากทำออนไลน์แล้วไม่เหนื่อยแล้วสนุก คุณหามุมสักมุมหนึ่งนะคะ จัดให้มันเป็นมุมโปรดของคุณ แต่ว่าภาพที่คุณจะเห็นข้างนอกอยากให้เป็นภาพที่ดูเป็นวิวธรรมชาติ ดูมีอะไรอะไรหน่อย ไม่ใช่เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคิดไอเดียในการทำคอนเทนต์ไม่ออกนี่ก็เป็นหนึ่ง trick ง่ายๆนะคะสำหรับคนที่คิดคอนเทนต์ไม่ออก คุณสามารถทำแบบคุณนี่ได้เลยนะคะ